ลองบิลัตตี้นะ
เอ อ
ไม่ต้องให้บิลัตตี้นะเด็กเดียวนะ
ไม่นี่ทีนี้ต้องตั้งแล้ว ตั้งใกล้กันแล้วว่าทีนี้
ตั้งมาเป็นรหัส
เอ๊ะ
จ้ะ
ไหนๆก็อีนั่นแล้วล่องแจ้ประสบการณ์แล่ที่ว่าเต้าไอ้นอนมันดีหรือเอาเอาสรุปสรุปนะลองแล่นี่
โอ้ยอัดวิดีโอ
เออ
ลองว่ามาดิ
ไม่ไม่เหมือนปลาดูเลยปลานี่
พี่ พี่รัฐลองแล่ดิ
อัดวิดีโอแกอัดวิดีโอ
ว่ามาที่มา เต้าไอ้นอน
เร่งเลยเร่งธรรมชาตินี่
อ่า
อ่าลืมต้นไม่ตู้ก็ผมไม่ได้กินข้าวขวดยา
ไม่ไม่แรงเดี๋ยวเขาจะไปลงดาวโน
อ่า
เปล่าก็ไปแบบนี้นะ
อ่า
นั่นเลยนั่นเลยนั่นเลย
เอาเลยแรงไปเลยแรงไปเดี๋ยวเด็กเขาอีกตาม
ก็เมา ก็เมา
เอานี่ว่าเต้า
พอให้เข้าใจเอ็นตัวลูกเลยว่า
บอกเจอกันแล้ว
ประทับใจแบบหรือในเต้าไอ้นอนปิ้งหน้าป้าเนี่ยมันดี
ต้องตามนู้นเลย
ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องที่วัดบัวถึงโรงเรียนบัวมองไงนะโรงเรียนบัวมอง
หรือ อืม
เดี๋ยวดิฉันประทับใจกับเต้าอินโนนบริษัทเนี้ย
รถ
ไอ้กล้องรจนาพัฒน์เดี๋ยวก็มี
ครับ
เต้าอินโนนปิ้งหน้าปลา
ครับ
เวบิลี่
ครับ
ประดัดก้ายอยู่ตามตัวนี้
ครับ
แล้วก็มีคนค่ายตอบรับมามัก ว่าสมมติว่ายาหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประดัดไปค่ายตอนนี้ต้องรอย ยี่สิบห้าได้ ตอบรับมาทุกคนพอเขากินเร็วประดัดเออดีมากเจ็บบัวเข้าง่ายอำมาปึกง่ายเดี๋ยวก็ ดูกระดูกตับเส้น กระดูกตับเส้นนี่ส่วนมากมีที่ผู้ใจ พอเจ็บเอวต้น กับเมียก็ไม่ตู้ใจ พอเจ็บเร็วกว่าเมียอุ้มมั่มลาเลยพอใจตึง ทีนี้ก็นอนต้น ทีนี้บังเอิญพอเจ็บหลายๆครั้งเช่นนำมาพึกเลยมันก็เลยเลยทีนี้ เลือดมันหมุนเวียนไม่ได้ทีนี้ขึ้นไปตีบสมองทำให้เส้นเลือดแตก พอเส้นเลือดแตกเร็วเอามาพึกเอามาพึกเรียกส่วนหมาก
จิ้มเป็นได้
พอมันจะจับเส้นกลางกลางเนี้ยกลางฟ้า
วันนั้นวันที่ก็โทษวันไหนกันก็ทองเขาลวง
เนี่ยเส้นกลางฟ้า พอบางคนมันจะลงหัวโผกไงหัวโผกกันสำคัญเลยเดี๋ยว
ช่องลาว่า
เจ็บเอวลงหัวโผกเลยไหมฮะจน
อยาก อะไรเลื่อนรถหรือว่าตื้นไปลงสามวันหยุด
เนี่ยไปแต่ก็จุดตรงนี้ว่าถ้าคนเจ็บเอวมากๆกันนะ
ถึงนั้นผมบอกตัวเดี๋ยวไปโทษ
ไอ้กินยาต้องตัวนี้แหละเดี๋ยวให้จริงๆเลย
ตัวนี้ตัวไหน
ถึงนั้นไม่ได้ปีหน้า
ตัว เต้าเอ็นโนนกับปิ้งหน้าปลา แล้วก็เกวบิลี่
เออ
ถึงเราไปลง
อืม
กาสามตัวนี้แหละ
ตีลงหลานเลยกับแจ้งนะ
เดี๋ยว
ครับได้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 
แจ้งไปตีมันก็ได้ถ้าว่าลงไม่ลงลงในบอกมันหมายลงตีได้เบียร์กับมันจะได้ทันทีเลย
ได้ครับได้
ไม่ต้มมือผู้ใจ
ไม่ต้องเลี้ยงเพื่อน
ร่างกายที่ว่าโอ้เน่เร็ว อ่าเส้นเอ็นที่ว่าปวดเมื่อยมากๆก็เปรียบก็ไอ้ว่าเนี้ยเต้าเอ็นโนนนั้นดีมากๆเลย กาเต้าเอ็นโนน ผู้ใจผู้ใจ
ผู้ชาย
กาผู้ใจที่ว่าไม่
ที่ นก
มันต้องหมดว่าเขาใกล้
นกเขาไม่ร้องนกเขาไม่ร้อง
อ๋อหนูก็ไม่ลงเปรียบก็เติมตัวนี้นะเกวบิลี่ กาเกวบิลี่นี่สุดยอดเลยที่ก็โตมานะ สุดยอดเลยเป็นเป็นเป็นเยื่อวัวเยื่อยากับไอ้ก่าวตอง กาก่าวตองนี่มันอยู่อยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะประดัดว่าแต่ว่า รวบ ไม่แต่ว่าก็กินไปเร็วนะแต่ว่าหนูก็ไม่กัน ก็ปรึกษามามอบมอบไปรัดเทวเดชว่า
ไม่ไม่ไม่กันโตนะ
พี่ ผมตามจริงๆนะเนี่ยคนในกายประดัดจดไว้ แกบอกว่านี่ผมตามันนักเส้นเอวแล้วก็เส้นหน้าตองตึงไปดัดให้กินตัวไหนมั่งไปดัดบอกว่าเนี่ยนี่นำมาให้กาไปไปดิ ตอนนี้กินไปจ้องอาทิตย์เร็วโตมาเร็ว ประเด้อผมยอมรับว่ายาตัวนั้นแต่ว่าไอ้ดีจริงๆกับแกก็มาสู้บอกไหมนะ นอนกับเมียได้เร็วแล้วก็ควักตอนนี้กะ <laughs> แล้วจริงๆเลยนี่เป็นบันทึกไปเรียบร้อย
เก่งมากพี่รัฐ